8 ล้าน เอ๊ะรอบนี้แหละ ผ่านเออนั่น
สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะวันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมWarframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้จะเป็นการแนะนำ build ExcaliburUmbra ในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปปรับใช้กันดูนะฮะ อันแรกเลยระบบ Helminth ผมได้มีการสลับเอา Eclipse มาใส่แทนสกิล4ของ Excalibur Exalted Blade นะครับผม เพื่อเพิ่มstrength ของซอเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ส่วน Archon Shard ผมยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลยนะผม แล้วก็อาจจะมีเติมในอนาคตนะฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยมันว่างไปก่อนนะ mod ใน build นี้จะเน้นไปที่ค่า Strength Duration แล้วก็ Range ตามลำดับนะผม ส่วน Efficiency ก็จะน้อยหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นการใส่ Umbra ไป 3 ใบนะผมเพื่อเอาstatus ของ mod set นะฮะ เอาไปเพิ่ม Strength แล้วก็ใส่ใบ Range ลด Efficiency เพิ่ม Strength Vigorous Swap เพื่อเพิ่ม damage ตอนสลับอาวุธ Costo Amp เอาไว้เพิ่ม damage ตอนสลับอาวุธเช่นกันฮะ Time Show Footed เอาไว้กันล้มนะฮะ แล้วก็ Equilibrium เอาไว้แก้ปัญหาเรื่อง Energy เนาะ แล้วก็อันนี้เลยไฮไลท์Javelin นะฮะ พอแทงลงพื้นแล้วเราจะได้รับ damage เข้า melee นะครับผม แล้วก็ Mo Augment เอาไว้เพิ่ม Strength เหมือนกัน Fury เอาไว้เพิ่ม damage melee เช่นกันนะฮะ แล้วก็ซอ ที่จะเล่นคู่กับ ExcaliburUmbra ใน build นี้จะมีประมาณนี้นะครับผมPressure Point เพิ่ม damage Fury เพิ่ม Attack Speed เอาไว้เคลี้ยงให้มันเร็วขึ้นนะผมลอยจากบนอากาศเร็วขึ้นนะ ธาตุผมใส่เป็น พิษกับ ไฟฟ้าเพื่อเป็น damage viral นะผมเอาไว้เติม damage ก็คืออัด damage แรงๆไปเลยเนาะ แล้วก็ใส่ Sacrificial Steel เพื่อเพิ่ม Ki Chance Organ Shatter Cri damage นะครับผมSpoil Strike เพิ่ม damage Total เข้าไปอีกนะครับผม แล้วก็ติด Riven มาใบหนึ่งครับผมเป็น Cri chance Cri damage แล้วก็ใส่เป็น Exodia Contagion นะครับผม Level Max นะฮะ 30 เมตร 400%นะครับผม ส่วนซอที่ประกอบก็จะเป็นวากี2รูหัง คลอปแล้วก็ Sepfahn นะฮะ สาเหตุที่ต้องใช้เป็นหัวซอของ Sepfahn นะผมที่ประกอบเป็นนิคณะเนาะ เพราะว่าอีก 2 อันที่ประกอบเป็นดาบมัน damage ไม่เท่านี้เนาะ ExcaliburUmbra มี passive ในการเพิ่มความเร็วแล้วก็พลังโจมตีของ melee ในรูปแบบของ sword นะผม ไม่ว่าจะเป็นนิคณะหรือว่าเป็น sword เป็นดาบถือปกติเนาะ ก็เลยเป็น Sepfahn นะฮะสำหรับวิธีการเล่น Excalibur ใน build นี้นะผมก็เป็นการกด buff Eclipse ให้มีแสงนะผมก็จะเพิ่ม damage เนาะเสร็จแล้วก็ใช้skill 3 Javelin ที่เราได้ ใส่ augment มาแล้วเนาะแทงตรงพื้นให้ได้มอนเยอะๆนะครับผม แล้วก็ถือปืนหลักหรือปืนรองนะฮะแล้วก็เคลี้ยงซอได้เลย สังเกตว่าตอนผมสลับ ก็คือถือปืนหลักปืนรองนะฮะมันจะมี damage เพิ่มเติมตรงนี้ตอน swap นะครับผมก็คือถือปืนได้เลยแล้วเคลี้ยงซอได้เลยครับผมมันทันอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะได้ buff 828% จากไอ้ Javelin ด้วยนะผมแล้วก็ Knowledge เนาะมันก็เลยจะมี damage เยอะๆประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะฮะ ยังไงรบกวนฝากกดติดตามไว้ทั้ง2ช่องทางด้วยนะผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ หรือว่าจะเป็นการเปย์ skin ก็ได้นะผม skin อยู่ในทวิตนะฮะลองไปดูกันได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะผมไปแหละเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า Have a nice day ทุกคน bye.
Enter the conduit now. Hunter, you are running out of time. Enter the data conduit.